ล่าสุดนะครับทางกรมควบคุมมลพิษนะก็ได้มีการรายงานภาพรวมของสถานการณ์ฝุ่นในประเทศไทยนะครับและทุกภาคเลยนะภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับตอนนี้ค่าฝุ่นนี่อยู่ในเกณฑ์ดีนะและก็มีเพียงที่อำเภอมาบตาพุดจังหวัดระยองเทวายังเกินค่ามาตรฐานอยู่นะครับนอกจากนั้นต้องไปจับตาดูสถานการณ์ฝุ่นทางภาคอีสานอย่างใกล้ชิดอย่างเช่นเจอุบลราชธานีนี้ตรงนี้ก็พบค่าฝุ่นอยู่ที่
อืม อืมค่ะ
87.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งถือว่ามากที่สุดเลยนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลครับตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนี้ กสถานการณ์ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในวันที่6ถึง7มีนาคมที่จะถึงนี้นี่ลมจะเปลี่ยนทิศและก็จะมีฝนตกในประเทศกัมพูชาพันนี้นี่ก็ทำให้สถานการณ์ข่าวฝุ่นในพื้นที่ภาคอีสานจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
อืมค่ะในขณะที่สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะองค์การมหาชนหรือจิสด้าก็บอกว่าประเทศไทยยังคงมีจุดความร้อนอยู่760จุดค่ะก็พบมากในภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนในประเทศเพื่อนบ้านของเราก็เช่นว่าเมียนมาก็อยู่จุดความร้อนมากที่สุดค่ะอยู่ที่ 3,159 จุดตรงนี้ก็คืออาจจะส่งผลให้มีค่าฝุ่นเพิ่มสูงขึ้นได้ทั้งฝั่งไทยและฝั่งเมียนมาในสัปดาห์นี้ทั่วไทยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นโดยเฉพาะภาคเหนือส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะสูงขึ้นว่า 40 องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่ก็จะเกิดภาวะอากาศร้อนจัดทำให้ผู้ที่ทำงานอยู่กลางแดดนานๆหมดสติและเสียชีวิตได้ก็ถ้าใครที่ต้องทำงานกลางแดดอะไรพวกนี้ค่ะต้องแลจังหวะลบเข้ามาในร่มมั่ง
อืม ครับ ก็มีทั้งเรื่องของฝุ่นเรื่องของอากาศ
ค่ะ
ร้อนนะครับแต่ตอนนี้นี่ก็เรียกว่าเคและข้าวหน้าร้อนกันจริงๆก็ประกาศแล้วนะแต่ว่าสถานการณ์อาจจะร้อนมากขึ้นนะครับ
อืม